สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอการวิจัยและพัฒนาเครื่องหยอดปุ๋ย GNSS VFRT สำหรับอ้อย โดยผู้ร่วมวิจัยก็มีผมอัครพลเสนาณรงค์ คณิตหวานณรงค์ และอุทัยธานีจากสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม ปัจจุบันประเทศไทยมีความต้องการใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นทุกปี เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึงปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ดั้งเดิมในดิน จึงทำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยในอัตราและสูตรที่เหมือนกันทั่วทั้งแปลง ซึ่งอาจไม่ตรงต่อความต้องการของพืช กรมวิชาการเกษตรมีองค์ความรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินที่ เผยแพร่มานาน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ออกคำแนะนำการใช้ปุ๋ยสำหรับพืชเศรษฐกิจ เช่น ข้าว พืชไร่ ไม้ผล พืชผัก ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ปรับปรุงคำแนะนำการให้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของอ้อยขึ้นมาใหม่ โดยสรุปว่าจะมีสูตรทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สูตร โดยอัตราการใส่ปุ๋ยที่ผสมแล้ว อยู่ในช่วงตั้งแต่ สามถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้จะแสดงให้เห็นนะครับว่า เมื่อเราเปลี่ยน ค่าของ อินทรีย์วัตถุ ค่าฟอสฟอรัส ค่าโพแทสเซียม นะครับ ตามค่าวิเคราะห์ดินออกมา การใส่ปุ๋ยก็จะต้องมีค่าต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยปลูกหรืออ้อยตอ ในส่วนของ พี เอช นะครับ ก็จะไปมีผลกับชนิดของปุ๋ยนะครับ ว่าจะเป็น ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้พัฒนาเครื่องหยอดปุ๋ยแบบผสมแม่ปุ๋ยภายในตัวเองแบบเลือกสวิตช์ ซึ่งจะใส่ปุ๋ยสูตรเดียวตลอดกันทั้งแปลง จึงเหมาะสมสำหรับพื้นที่แปลงขนาดเล็ก แต่ในพื้นที่แปลงขนาดใหญ่จะมีความสมบูรณ์ต่างกัน ควรจะใส่ปุ๋ยต่างสูตรกัน ปัจจุบันได้เริ่มมีการใช้ดาวเทียมมาช่วยในการทำการเกษตรมากขึ้นในต่างประเทศ แต่การใช้เครื่องจักรกลเกษตรดังกล่าวจะต้องดัดแปลงเครื่องจักรกลเกษตรในราคาสูงมาก จึงไม่นิยมแพร่หลายในประเทศไทยเท่าใดนัก การจะอ่านพิกัดดาวเทียมแม่นยำระดับผิดพลาดไม่เกิน ห้า เซนติเมตร จะจำเป็นในการเตรียมดินการปลูกและการกำจัดวัชพืช ระบบจะแพงเพราะต้องติดตั้งเสาสัญญาณในพื้นที่และบางยี่ห้อ อาจจะต้องลงทุนมีเครือข่ายดาวเทียมของตัวเอง ปัจจุบันมีเครื่องรับสัญญาณจากดาวเทียมในราคาถูกแบบที่ใช้กับโดรน ซึ่งมีความผิดพลาดราว ห้า เมตร จึงแมจึงมีแนวคิดว่าในงานที่ไม่ต้องการความแม่นยำสูง เช่นการให้ปุ๋ยน่าจะนำมาใช้ได้ โดยสามารถออกแบบเครื่องหยอดปุ๋ยที่อ่านค่าพิกัดดาวเทียมได้ด้วยตัวเอง สามารถใช้ต้นกำลังจากรถแทรกเตอร์ที่ใช้อยู่ทั่วไปได้ ซึ่งก็เราตั้งชื่อว่า GNSS VFRT ซึ่งมาจาก Global Navigation Satellite System Variable Formula and Rate Technology ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยิน วี อาร์ ที แต่ตัวนี้เราเป็น VFRT เพราะเราเน้นว่าเราสามารถทำสูตรได้ครบตามที่ เราต้องการ เนื่องจากเรามีแม่ปุ๋ยทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็มีสมการของกรมวิชาการเกษตรกำหนดสูตรต่างๆให้ เราจะมีระบบสมองกลฝังตัวที่ควบคุมอัตราการหยอด ให้สามารถเปลี่ยนสูตรปุ๋ยและอัตราได้โดยอัตโนมัติตามความอุดมสมบูรณ์ของดินในแต่ละกริดซึ่งเรากำหนดขนาดกริดเท่ากับร้อยคูณร้อยเมตร ซึ่งจะทำให้เกิดการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และลดการสูญเสียทรัพยากรและมีส่วนสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดินมากขึ้น ในการพัฒนาเราได้นำเครื่องหยอดปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแบบแยกถังปุ๋ย ซึ่งเราได้พัฒนามาก่อนหน้านี้ มาพัฒนาต่อ ผู้วิจัยได้กำหนดวิธีตีกริดเพื่อทำแผนที่ความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยลากเส้นสัมผัสด้านบนของพื้นที่แปลงตัดกับเส้นสัมผัสด้านข้างซ้ายของพื้นที่แปลงให้เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นจุด origin อยู่ในตำแหน่งซ้ายบนของกริดที่หนึ่ง กำหนดให้กริดมีขนาดร้อยคูณร้อยเมตร มีทั้งหมดร้อยกริด ภาพนี้จะแสดง ว่าเราตั้งแต่ละกริดให้เป็นเลขหนึ่งถึงร้อยอย่างไรนะครับ ซึ่งก็เรียงจากบนลงล่างและซ้ายไปขวาตามที่เห็นนะครับ ในส่วนของสมองกลและเซ็นเซอร์เราใช้บอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ ต่อกับอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม u-blox Neo เอ็ม แปด เอ็น เราใช้ Haversine Formula ในการหาค่าระยะห่างระหว่างตำแหน่งปัจจุบันกับจุดอ้างอิงทำให้สามารถเขียนโปรแกรมคำนวณเลขกริดได้ว่าเครื่องหยอดปุ๋ยอยู่ในกริดที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นการแสดง Haversine Formula นะครับ ขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็จะต้องมีการป้อนสูตรปุ๋ยที่แนะนำในแต่ละกริดลงไปในโปรแกรม แล้วก็การทำงานของโปรแกรมเราจะมีการวัดค่าตำแหน่ง จากสัญญาณดาวเทียมนะครับ และรับสัญญาณ pulse จาก proximity switch เพื่อคำนวณความเร็วในการเคลื่อนที่ของแทรกเตอร์ ซึ่งจะไปคำนวณอัตราการจ่ายปุ๋ยต่อวินาทีให้สอดคล้องกับสมการที่กำหนดไว้ หลังจากนั้นก็ส่ง ค่าความเร็วไปขับเพลาลูกหยอดสำหรับ step motor เพื่อจะให้สามารถปุ๋ยได้ตามที่กำหนด ภาพนี้เป็นการแสดงกล่องควบคุมนะครับ ซึ่งก็จะมี สมองกลหลัก แล้วก็มีชุดที่จะไป drive step motor นะครับ มีชุด จี พี เอส และยังมี หลอด แอล อี ดี นะครับ เพื่อจะแสดงตำแหน่งกริด เราใช้หลอด แอล อี ดี แสดงเป็นค่า binary นะครับ เพื่อที่จะ ให้รู้ว่า ตอนนั้นเราอยู่ที่กริดใด อุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมที่เราเลือกใช้สามารถรับข้อมูลได้จากดาวเทียมหลายระบบนะครับ ไม่ว่า ของยุโรปหรือว่าของจีนนะครับ รวมทั้งของอเมริกา ซึ่งมีความผิดพลาดอยู่ราว หนึ่งถึงห้า เมตร ซึ่งยอมรับได้สำหรับกริดขนาด ร้อยคูณร้อย เมตรสำหรับการให้ปุ๋ย ในกรณีที่อากาศปิดจับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้ เราจะโปรแกรมให้เครื่องหยอดปุ๋ยในสูตรและอัตราที่กำหนดสำรองไว้ให้เป็นค่าเฉลี่ยของทั้งแปลง ตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งก็คงไม่ได้ตั้งใจจะให้มาอ่านชัดๆนะครับ เพียงแต่เรา แสดงให้เห็นว่าโปรแกรมนี้เขียนโดยภาษา MATLAB Simulink นะครับ ซึ่งเป็นภาษายุคใหม่ เป็นภาษาเชิงกราฟิกนะครับ ภาษานี้ข้อดีคือมันเขียนได้ง่ายมากนะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้มา ตั้งแต่สมัยเป็น Assembly ภาษา C จนวันนี้ก็ขยับมาใช้เป็น Simulink นะครับ เราก็ต้องพยายามทำให้มันง่ายเพื่อ สามารถ ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรได้ในวันหนึ่งนะครับ เราเชื่ออย่างนั้น จากการทดสอบการทำงานจริงในแปลงเกษตรกรที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แปลงทดสอบมีขนาดราว สี่สิบแปด ไร่ เราจะพบว่าในแต่ละกริดมีความอุดมสมบูรณ์ต่างกันนะครับ โดย จะมีกลุ่มแรกดินมีความสมบูรณ์มากใช้สูตร สิบห้า หก หก กลุ่มที่สองมีความสมบูรณ์ปานกลางใช้สูตร ยี่สิบเจ็ด หก หก และกลุ่มที่สามมีความสมบูรณ์ต่ำใช้สูตร ยี่สิบเจ็ด หก สิบสอง ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ว่าเรามี กริดอยู่สามกลุ่มนะครับ สมบูรณ์มาก สมบูรณ์ปานกลาง แล้วก็สมบูรณ์น้อยนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นว่าในกริดที่ มีพื้นที่ไม่ถึงครึ่งแล้วก็ปัดไปรวมกันกับกริด หลักใกล้ๆนะครับ จากการทดสอบความสามารถในการทำงานก็พบว่าการใช้งานของเครื่องหยอดปุ๋ยก็อยู่ในความเร็วตามปกตินะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งจุด ศูนย์สาม เมตรต่อวินาที ในระยะห่างระหว่างแถวอ้อย หนึ่งจุดแปด เมตร จากการทดสอบพบว่าความสามารถการทำงานเฉลี่ย อยู่ที่ สามจุดแปดห้า ไร่ต่อชั่วโมง ประสิทธิภาพการทำงานเฉลี่ย เก้าสิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เฉลี่ย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลิตรต่อไร่ การป้อนจุดอ้างอิงหมายเลขกริดและสูตรปุ๋ยที่ต้องผสมลงในโปรแกรม MATLAB Simulink สามารถป้อนง่ายเพราะเป็นโปรแกรมเชิงกราฟิกนะครับซึ่งง่ายต่อการพัฒนา การที่ต้องโปรแกรมข้อมูลก่อนการใช้งานแม้จะเป็นจุดอ่อนแต่ก็เป็นจุดแข็งแบบพร้อมกันคือจะไม่จำกัดสูตรปุ๋ยแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่สูตรแต่สามารถกำหนดสูตรปุ๋ยได้ไม่จำกัด ในกรณีที่จะใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันทั้งแปลงก็สามารถโปรแกรมได้โดยง่ายรวมถึงไม่จำกัดระยะระหว่างแถว อย่างไรก็ตามแม้ว่าโปรแกรม MATLAB Simulink จะเป็นโปรแกรมสมองกลที่เขียนในเชิงกราฟิกที่ใช้งานง่ายแต่จุดอ่อนคือโปรแกรมสนับสนุนยังมีไม่มากนักนะครับเช่นไม่มีโปรแกรมสำหรับอ่านค่าพิกัดดาวเทียมไม่มีโปรแกรมสำหรับวัดความเร็วรอบแต่ก็กลับเป็นจุดแข็งที่ทำให้ผู้พัฒนาโปรแกรมเข้าใจถ่องแท้นะครับซึ่งอนาคตสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาได้อีกมากเช่นข้อมูลจากอุปกรณ์สัญญาณดาวเทียมที่ส่งมานะครับนอกจากพิกัดแล้วก็ยังมีข้อมูลอื่นๆอีกเช่นความเร็วการเคลื่อนที่ ก็จากการวิจัยทั้งหมดก็พอสรุปได้ดังนี้นะครับเครื่องหยอดปุ๋ย GNSS VFRT สำหรับอ้อยสามารถอ่านค่าพิกัดดาวเทียมได้ด้วยตัวเองจึงใช้ต้นกำลังจากรถแทรกเตอร์ที่ใช้อยู่ทั่วไปได้ มีระบบสมองกลฝังตัวที่สามารถควบคุมอัตราการหยอดให้สามารถเปลี่ยนสูตรปุ๋ยและอัตราได้โดยอัตโนมัติตามความอุดมสมบูรณ์ของดินในแต่ละกริดนะครับสอดคล้องกับความเร็วของรถแทรกเตอร์ การสร้างมาตรฐานการกำหนดกริดของประเทศไทยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพื่อให้มีแผนที่ดินแบบแม่นยำที่มาตรฐานในแต่ละแปลงเพื่อให้อนาคตสามารถใช้เครื่องจักรกลเกษตรตามหลักเกษตรแม่นยำร่วมกันได้ ซึ่งวิธีกำหนดกริดที่ใช้ในงานวิจัยนี้เป็นวิธีที่ง่ายสมควรพิจารณาในการใช้เป็นวิธีกำหนดกริดมาตรฐานต่อไป แม้ว่าจะกำหนดให้แต่ละกริดมีขนาดร้อยคูณร้อยเมตรหรือ หกจุดสองห้า ไร่ แต่เพื่อให้คุ้มกับการลงทุนแปลงที่ควรจะนำเครื่องหยอดปุ๋ย GNSS VFRT มาใช้ควรมีขนาดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไร่ ถ้าต่ำกว่านั้นควรใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินสูตรเดียวกันทั้งแปลงเพราะแปลงที่ใกล้กันมักจะมีสูตรปุ๋ยไม่ต่างกันมาก และควรมีการศึกษาเพื่อพัฒนาสูตรปุ๋ยในแนวคิดใหม่นะครับในอเมริกานี่เริ่มแล้วคือดินดีต้องใส่ปุ๋ยมากและใส่เมล็ดพันธุ์มาก เพื่อให้ได้ผลผลิตมากต่างจากแนวคิดเดิมที่ดินดีจะใส่ปุ๋ยน้อยโดยใส่เมล็ดพันธุ์เท่าเดิม